เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาสภาเครือข่ายอาเซียนประเทศไทยนะคะจัดงานมอบรางวัลแห่งความสำเร็จ และคุณภาพธุรกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Best Quality Award สองพันยี่สิบสี่ ในโครงการเสริมสร้างพัฒนาคุณภาพธุรกิจและขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับประเทศนะคะเพื่อมอบให้กับนักธุรกิจองค์กรที่มีการบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้เกิดความสำเร็จอย่างยั่งยืน โดยมีหม่อมหลวงชาญโชตินะคะให้เกียรติเป็นประธานมอบรางวัลณหอประชุมใหญ่ ที โอ ที สำนักงานใหญ่กรุงเทพมหานครและหนึ่งในนักธุรกิจนะคะบุคคล องค์กร และเจ้าของผลิตภัณฑ์ ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลดังกล่าวนะคะคือธุรกิจแฟรนไชส์ชื่อดังแกงเขียวหวานราชานั่นเองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทรายนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์แกงเขียวหวานราชาค่ะ เป็นแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายค่ะ แล้วก็อาหารไทยทั้งหมดค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจนะคะ คือครั้งนี้ก็ได้ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ แต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมค่ะ ที่ได้รับรางวัลในแต่ละรางวัลของเราอะค่ะ เป็นธุรกิจอาหารค่ะ เป็นอาหารไทยนะคะ แต่จุดเด่นของเราก็คือจะเป็นแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายค่ะ ซึ่งเนื้อปลากายของเราเนี่ยทำเองไม่ผสมสารบอแรกซ์หรือว่า สารกันบูดอะค่ะ ก็ทำใหม่ๆ ออเดอร์ต่อออเดอร์เลยค่ะ ก็มีการแจกสูตรเปิดรับเรียนค่ะ อันนี้เป็นแฟรนไชส์ฟรีนะคะ สอนฟรีค่ะ แล้วก็เป็นการส่ง วัตถุดิบให้กับลูกค้านะคะ ปรึกษาได้ตลอดเลยค่ะ ไม่ทิ้งลูกค้าเลยค่ะ ถ้าใครสนใจเข้ามาขายของเรานะคะ ก็คือสามารถส่งได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยค่ะ feedback ดีนะคะ ผลตอบรับดีค่ะ ลูกค้าก็ชอบค่ะ คนที่รับไปขายก็ได้กำไรดีค่ะ เป็นการสร้างอาชีพให้กับครอบครัวค่ะ ค่ะ รู้สึกดีค่ะ ที่ทุกคนได้ทำอาชีพเหมือนกับเรานะคะ แล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้เหมือนกับเราค่ะ คือความตั้งใจของเราคือการทำงานอยู่ด้วยกันกับครอบครัว พ่อแม่พี่น้องที่ทำงานด้วยกัน เลิกงานอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ทานอาหารร่วมกันค่ะ อยากให้ทุกครอบครัวเป็นเหมือนเราค่ะ ที่ได้เงินจากการทำงานเป็นครอบครัวค่ะ สามารถติดต่อจากเพจแกงเขียวหวานราชานะคะ แล้วก็เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า สี่ สอง แปด สอง ค่ะ หรือว่าจะ add ไลน์จากในเพจก็ได้นะคะ แกงเขียวหวานราชาค่ะ อยากฝากถึงนะคะ ใครที่ได้ชมนะคะ บอกต่อญาติต่อญาติรุ่นสู่รุ่นค่ะ เข้ามาขายอาหารนะคะ ยังไงอาหารก็ขายดีอยู่แล้วค่ะ คือทุกคนต้องรับประทานอาหารเป็นปัจจัยสี่นะคะ ของมนุษย์เรานะคะ จะขายที่ตลาดหรือว่าในห้างหรืออะไรก็ได้ค่ะ สามารถขายออนไลน์ได้ค่ะ แล้วก็มันเป็นการทำใหม่สดที่หน้าร้านลูกค้าได้รับของใหม่ๆค่ะ จากที่ร้านไม่มีของบูดแน่นอนค่ะ แล้วของทุกอย่างก็คือเราทำใหม่หมดเลย เป็นการการันตีให้กับลูกค้าได้เลยค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แกงเขียวหวานราชาได้เลยนะคะ